คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำนะครับ
ก็กราบสวัสดีเพื่อนทุกคนกันด้วยนะผมนะอยู่โคตรบ็อบ Channel เช่นเคยวันนี้กับสาวถ้ำมาในทุนห้าร้อยห้าสิบห้าบาทห้าห้าห้าเลขสวยๆนะวันนี้ มาเอาเลขสวยเข้าสู้เลยเสริมดวงซะหน่อยนะครับผมขอเริ่มที่ bet ห้าบาทเช่นเคยแล้วก็กดห้าสิบ auto ไปก่อนช่วงนี้เขาว่าห้าสิบ auto มาแรงนะช่วงนี้นะ เออ ลุยฮะสิบสองบาทแล้วยังไงไหลมาต่อและสิบแถวสามก็ลงมาตามล็อกดอกนี้ก็หวานเจี๊ยบดิฮะ อืมฮึมสุดยอดไปเลยครับผมพี่น้องครับ เอาใหม่ร้อยห้าสิบเอ้ยเก้าสิบแปดบาทนะเป็นคูณเจ็ดแล้วจบสวยๆที่ดอกนี้กับ bet ห้าบาทโอ้โหสองร้อยห้าสิบสามบาทนะเปิดสวยๆฮะ เปิดสวยๆหัวม้วนแบบนี้มีชัยไปกว่าครึ่งนะเออ มาดีครับผมวันนี้จะไปถึงเท่าไหร่มาดูกันนะเพื่อนยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะเออจะได้มีกำลังใจในการลงคลิปต่อไปนะเพื่อนนะโอเคนะฝากโคตรบ็อบไว้อ้อมอกอ้อมใจอ้อมไหนก็ได้หมดเลยนะครับผมโอเคฮะมาต่อร้อยแปดบาทรับกลายเป็นคูณสี่ดอกนี้ยังไงโอ้โหไม่ได้ไปต่ออ่ะแต่เงินรางวัลก้อนโตก็เด้งมาหนึ่งร้อยสิบเจ็ดบาทจุดห้าสิบสตางค์สวยๆจ้ะพี่น้อง โอ้โหในเวลาแป๊บเดียวจะขึ้นพันแล้วฮะวันนี้คือมามาดีเลยแหละอะ เลขนำโชคนะครับผมนะห้าห้าห้าเลขสวยเขาสู้ ถ้าดวงไม่ดีก็ลองใช้ความเชื่อดูบ้างนะเพื่อน เออ เผื่อมันช่วย <laughs> มั้ง <laughs> เออมันอาจจะให้ผมแค่หัวม้วนก็ได้นะมันมันเกิดขึ้นได้นะมันปล่อยมันบ่อยนี่แหละเออ แรกๆแม่งมาอย่างสวยหลังๆแม่งแบบเอาคืนก็เยอะแยะไปนะทุกคนใครที่ติดตามผมก็น่าจะรู้ดี นะครับผม มันมีให้เห็นกันเป็นเรื่องปกตินะเกมมันมีได้มีเสียนะครับผมนะ มาฮะ เขียวดอกนี้มาสี่สิบสองบาทแล้วยังไง เมยมาสวยๆอีกร้อยแปดบาทฮะโอ้โหขาดคิวแถวแรกเท่านั้นตัวเดียวก็ได้นะไม่ลง อืมแต่ยังได้ร้อยหกสิบเอ็ดบาทถือว่ายังสวยอยู่นะครับผมแล้วเคแถวสองต้องมาแล้ว เออไม่มาแต่วายลงมาแทนก็ได้อยู่เหมือนกัน โอ้โหขาดตัวเชื่อมแถวสองฮะ นี่ ยังไง ยังไง อย่าอย่าให้เสีย จัดไปอย่าให้เสีย มา scatter มา มาเลย มาเลยโอ้โหไม่มาซะงั้น เล่นตัวอีกแล้วนะ อือหือ ง่ายๆมันยากตรงไหนเนี่ยแค่ลงตัวเดียวเองขาดแค่ตัวเดียวเองมาตั้งสามแล้วขาดตัวเดียวไม่ให้กันนะและเขียวดอกนี้เจ็ดสิบสองบาทระวายแถวสามไม่ได้ใช้โอ้โหถ้า เอ แถวแรกลง ก็สวยแล้วแต่ไม่ลงไงเกิดอะไรขึ้น เป็นไปได้ยังไงก่อน อืม เอ้ย เอาหน่อยดิ อยากหาเงินซื้อเก้าอี้ใหม่ เนี่ยมันชอบเก้าอี้ผมออนแอดออนแอดอะ ผมรำคาญเหลือเกิน จะซื้อใหม่เดี๋ยวผมจะซื้อใหม่ ขอหน่อย ขอหน่อย สาวถ้ำขอหน่อย ดูไว้มันแพงซะด้วยทีตัวที่อยากจะได้อะคือแบบตัวจบอะจะซื้อตัวจบอะทุกคนรู้จักปะ ตัวจบตัวละหมื่นกว่าบาทไอ้เหี้ยเขาเดือด ในชีวิตนี้กูไม่เคยซื้อเก้าอี้แพงขนาดนั้นมาก่อนเลย ทำใจยากอยู่ แต่ยากกว่าทำใจคือหาตังค์ตอนนี้ หาตังค์ให้ได้ก่อน แล้วค่อยคิดอีกที โอ้โห เอา เอาหน่อย เร็ว เฮ้ย มาเพิ่มเบ็ดเลยดีกว่า คืนพันแล้วลองเสี่ยงดู ยื้อเบ็ดห้าต่อไปก็ไม่มีอะไรแล้วครับผม ลองเลยดีกว่าฮะ เคดอกนี้มาสี่ร้อยบาทโอเคสวยเลยฮะ แล้ว เอ ยังไง เอ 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 ต้องมาแล้วผมลุ้นอยู่นะเนี่ย โอ้ไม่ เอ เลย ไม่เข้าเลยอ่ะ ตัวเดียวเอง ถ้า เอ เข้ามันไปต่อได้สวยๆเลยไงประเด็นน่ะ โอ้โห ไม่ไหวเลยนะ อืม ยังไงเฮ้ย แดง แม่ เริ่มแล้ว เริ่มมีกลิ่น เริ่มมีกลิ่นแล้ว ดูดิทุกคน มันได้ มันได้ไม่คุ้มเบ็ดเนี่ยตอนเนี้ย เนี่ย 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 เอ้ย มันได้ไม่คุ้มเบ็ด เออ มา ขึ้น สองพัน ขึ้น สองพัน เรียบร้อย สวยอะไรมาต่ออีกห้าสิบสี่บาทว่ายังไง โอ้โห ไม่ได้ครับผม อืม ยังไงวะ สิบ อ่ะ แปดบาท เค เขียว สี่สิบห้าบาท โอเค มา มา ยี่สิบสี่บาท โอ้โห สวยว่ะดอกนี้ เออ มาอีกสามสิบ เอายังไงเฮ้ย วายมาขนาดนี้ โอ้โห ไม่ได้ เอาดีๆ ไอสัตว์ โอ้ หนักเลยเมื่อกี้ ไอ้เหี้ยไม่ได้ได้ไงวะ โอ้ยเหี้ยวายลงมาถึงสวยขาดแค่ตัวเดียวแม่งไม่ได้ไอ้เหี้ย อืม เริ่มแล้วเริ่มเหี้ยแล้วเริ่มถอยแล้ว เริ่มเอาคืนแล้วไง มาน้ำเงินสวยดอกนี้สามสิบแปดบาทขึ้นสองพันนะฮะ มาต่อดอกนี้อีกเก้าสิบหกบาทโอเค โอเคลุ้น scatter มึงมาเลยมึงมาเลยเจ็ดช่องมีให้ลุ้น ไอสัตว์ไม่เข้าด้วย <laughs> โคตรเอาผมว่าเพิ่ม bet เลยดีกว่าไป อย่างน้อยผมเอา สองพัน นะถ้าไม่ได้ขอ สองพัน แล้วกัน ผมจะไม่ยื้อผมจะไม่ยื้ออยู่นานไม่ดีทุกคนมา เขียวสวยดอกนี้สองร้อยสิบสี่บาทแล้วยังไงวะดอกนี้ได้ใช้ไหมสวยดอกนี้ได้ใช้ว่ะ เรียบร้อยหนึ่งพันสองร้อยสี่สิบแปดบาทพอครับ พอแล้วพอใจแล้ววันนี้พอแค่นี้แล้วกัน ค่อยๆไปทีละวันค่อยๆเก็บค่อยๆออมไป ยังไงวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะทุกคนนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe เป็นกำลังใจกับโคตรบ็อบ Channel ด้วยแล้วเจอกันใหม่ในวันถัดไปวันนี้ขอตัวลาไปก่อนทุกคนแล้วเจอกันและสวัสดีครับผมโชคดีฮะเพื่อนๆ